ครับ ตอนนี้ก็ เราอยู่บนเรือแล้วนะฮะ ก็กว่าจะได้ขึ้นเรือก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง ค่าเรือก็อยู่ที่ประมาณ 30 บาทนะฮะต่อคนนะฮะ ก็บรรยากาศรอบข้างก็โอเคนะ แต่ว่าเราพลาดที่เรามานั่งตรงแดดนี่แหละ บรรยากาศรอบข้าง โอเค ต่อไปก็เราจะไปที่เกาะล้านนะ จะลงที่ท่าหน้าบ้าน แล้วก็จะมีรถมารับเรา ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะยังไง ฟังความรู้สึกสักหน่อยแล้วกัน ครับ ขอความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้กูร้อนมากครับเฮ้ยแม่งใครไปพ่นตรงนั้นวะแม่งโคตรเจ๋ง ปีนไปพ่นได้ยังไงวะ
เก็บไปดิ ขอความรู้สึกหน่อยครับ
ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไร แสบดากอยู่
สักนิดครับ
อยู่หน้า จะอ้วกอยู่แล้ว
ตอนนี้เรือก็โคลงเคงไปโคลงเคงมาก็จะอ้วนนะ เอาไว้เจอกันที่เกาะแล้วกัน สำหรับคลิปหน้านะ